อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผมเวลา 7 นาฬิกานะครับผมของเช้าวันศุกร์ที่ 8 เมษายน 2565 นะครับทุกท่าน อันนี้ก็เรากำลังทำการเก็บผีเสื้อไหมนะครับท่านออกจากรังนะครับผมอันนี้เป็นรังที่ผีเสื้อไหมออกเมื่อวานนะครับท่านแล้วก็ยังมีเหลืออยู่เนาะนะครับผมก็จะเป็นชุดที่2นะครับผมจะส่งวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะยังเหลือไม่มากเพราะว่าเขาออกเยอะนะครับผมออกโคกนะครับผม นะครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้อีก2วันนะครับผมพันหลากสีนะครับผม นี่เราเก็บไข่ใหม่นะครับของไข่ใหม่งามดีอยู่เด้อนะครับทุกท่านนะครับนี่ครับ ลูกๆไข่ดีดีนะครับผม ไข่ดีไข่งามนะครับผมอันนี้ก็ออกอีกเป็นชุดที่2ของวันนี้นะครับผมมีออเดอร์อยู่แล้วนะครับผม ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวเราจะเปิดนะครับผมแจ้งนะครับผมทุกท่าน อันนี้ไข่ใหม่วันแรกเนาะตัวนี้อันนี้เมื่อวาน ไข่งามอยู่นะครับทุกท่านไม่ขี้เหร่นะครับผม โอเคเลยนะครับ วันนี้เราจะส่งครบทุกบ้านนะครับผมทุกท่านนะครับผม ครบทุกบ้านอยู่หรอกนะวันนี้ เนี่ยไข่งามงามทุกท่าน พอดีอากาศช่วงนี้อากาศดีด้วยนะครับผมมันไม่ร้อนมันไม่หนาวนะครับผมไหมจะชอบอากาศที่เย็นนิดนึงนะครับผมทุกท่านไม่เย็นจัดถ้าเย็นจัดนี่ไข่ก้อนมากเป็นกระจุกกระจุกกระจุกนะครับ นี่เด้องามเด้อทุกท่านนะครับผมไข่นะ ไม่งามไหม ไข่งามงามเด้อนี่ครับ วันนี้ก็100กว่านะครับผม นะครับผม ไข่งามมากอันนี้มันถ้วยไม่พอเนาะ มีถ้วยอะไรก็มาใส่นะครับทุกท่าน